สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะพามาเที่ยวงานนะครับ Pet Garden นะครับที่ ud town อุดรธานีนะครับ ก็ตอนนี้นะครับก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับ ก็ตอนที่พี่อันอยู่นะครับฝั่งนี้นะครับ ก็เป็นฝั่งของเวทีนะครับ ก็ข้างหลังก็จะมีการเวทีนะครับ แต่ว่าเขาแสดงเสร็จไปแล้วนะครับผม ก็อยากจะรู้แสดงอะไรก็ไปดูในคลิปอื่นของพี่อันนะพี่อันลงไว้อยู่นะครับ ก็มุมด้านนี้นะครับ ก็เนี่ยครับจะเป็นพวกเกี่ยวกับ โรงพยาบาลสัตว์นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดจะเป็นเกี่ยวกับสัตว์ก็อยู่ทางด้านมุมนู้นนะครับเขาจะแยกเป็นโซนๆนะครับเขาแยกเป็นสามโซนนะครับ ก็จะมีต้นไม้ด้านนู้นพี่อันไม่ได้ไปเนาะ เพราะพี่อันชอบดูสัตว์มากกว่านะครับ ตรงนี้ก็เป็นโซนการแสดงแล้วก็โรงพยาบาลนะครับ คราวนี้ในเรื่องของสัตว์ต่างๆ นี่อยู่ตอนนี้เลยนะจ๊ะ นี่ครับมุมนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือเรื่องของสัตว์นะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผม อันนี้ก็โซนกับซูกันด้านะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นของแกสบี้นะครับแกสบี้ แล้วก็ตรงนั้นนะครับก็เป็นการให้อาหารนะครับของกระต่าย และโซนนี้ก็คือโซนเกี่ยวกับด้านนกนะครับ นี่ครับก็จะเป็นนกต่างๆนะครับ แล้วก็มุมทางด้านนั้นก็จะเป็นมุมของสัตว์เลื้อยคลานครับ นี่ แล้วก็จะมีงูเหลือมด้วยนะครับปึ๊บ อ่ะมุมด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นนะครับ เกี่ยวกับพวก นะครับ สัตว์น้ำนะครับ พวกปลานะครับ นี่ครับมีพวกตู้ปลาจำหน่ายนะครับ ผม นี่ครับปลาสวยๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ กับเพื่อนสี่ขาของเรานะครับ คือเจ้าแมวเหมียวนะ นี่นะครับ ผมมีมีแมวเหมียวหลายตัวเลยนะ นะครับ นี่ แล้วก็มีนกจำหน่ายด้วยนะ นี่มีนกจำหน่ายด้วยนะครับ ผม นี่มีนกจำหน่ายด้วยนะ นะครับ นี่ก็จะมีหลายชนิดเลยนะครับ นี่ นะครับ นี่มีหนูด้วย อันนี้นะครับก็จะเป็นโซนของ sugar glider นะครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นโซนของนกแก้วนะครับ นกแก้ว
นกยูง อ๋อเน้นสีสันมันสวยไงใช่ไหม
อ่ะอันนี้นะครับก็คือบรรยากาศนะครับของงานนะครับ Pet and Garden นะครับที่ ud town อุดรธานีนะครับ ก็จัดวันอาทิตย์หนึ่งนะครับ ก็สามารถมากันได้นะครับ ก็เขาจัดกันทั้งวันนะครับ แต่มาตอนเย็นก็จะบรรยากาศก็จะดีกว่านะครับผม โอเคครับเดี๋ยวจบคลิปนี้แต่ไปคลิปนี้นะครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้าครับผม